ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
คนด่าทั้งประเทศท่านผู้ชมปลอดประสพจะเสนอเงินเยียวยาให้เขมรนะ เสนอเสนอเงินชดเชยให้เขมร <laughs> เอาเอาสมองส่วนไหนคิดวะ <laughs> นะบอกตัวเองจะออกให้เลยแสนหนึ่ง มาเป็นยอมเป็นเสียค่าโง่ว่าอย่างนั้น เออนะครับไอ้พวกนี้พรรคนี้นะ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียก มึงไปสงสารอะไรเขมรนักหนา นะครับ นะ เออถ้ามึงจะเสียค่าโง่ทำไมมึงชอบเสียค่าโง่กันจัง นะ โอ้โห นะครับถ้ามึงจะเสียมึงก็เสียเองให้หมดนะมึงไม่ต้องมาให้เงินภาษีประชาชนเนี่ยประชาชนก็คอมเมนต์ด่าเลยเนี่ย ไอ้พรรคนี้นะอะไรที่มันเอื้อเขมรเนี่ยนะมันช่างสรรหาเหลือเกินนะ เออ นะครับที่สำคัญไอ้ภูมิธรรมนี่อ่าเขาเรียกว่ารับข้อเสนอของไอ้ปลอดประสพด้วยนะ อืม นะครับโอ้โห รับลูกกันดีจริงๆ ทีเดียวเชียว นะถ้ามึงออกเงินเองเนี่ยกูไม่ว่าสักคำหรอกนะมึงอย่าเอาภาษีประชาชนเนี่ยไปจ่ายให้มันก็แล้วกัน อืม นะครับไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับไอ้รัฐบาลชุดนี้แล้วพี่น้องเอ้ย แม่ มันจะนะ โอ้โหจ่ายเงินให้คนเขมร เอ้ยนะครับ ชอบทำอะไรที่มันแบบว่านะ เป็นการส่งเสริมเขมรเหลือเกิน อืม เนี่ยครับ เออถ้าเอาเงินอีอุ้งอิงมาจ่ายเนี่ยไม่ว่าสักคำหรอกนะ เออมึงเชิญจ่ายมึงอยากจะจ่ายให้มันเท่าไหร่มึงก็อยากมึงจ่ายไปเลย นะ โอ้โหมีการเสนอเงินให้ตัวเองให้อีกหนึ่งแสนบาทโอ้โหเนี่ยชาวบ้านก็ซ่อมหลังคาเนี่ยก็ยังไม่ได้เงินเลยเนี่ยก็ได้แปดสิบบาทเนี่ย นะ ซ่อมหลังคาให้ชาวบ้านก่อนไหม เออ นะไปซ่อมบ้านซ่อมอะไรให้ชาวบ้านก่อนไหมเนี่ยชาวบ้านเขายังโวยเลยเนี่ยได้แค่แปดสิบแปดบาทเนี่ย เออมาช่วยมาช่วย ซ่อมบ้านคนไทยก่อนไหม ปั๊มน้ำมันก็ยังไม่ได้เงินเยียวยาเลยเนี่ยปั๊มน้ำมันเซเว่นที่เขาเปิดนั่นน่ะ นนระเบิดน่ะ ยังไม่รู้จะได้เงินเยียวยาตอนไหนเลยตอนเนี้ย เออไม่รู้จะเอาเอาเงินรับผิดชอบกับใคร นะ เออไม่รู้จะใครจะรับผิดชอบเลยตอนเนี้ย เออ มาช่วยคนไทยก่อนนะก่อนที่ไปช่วยเขมรนะมาเห็นใจอะไรเขมรนักหนา นะ นะครับโอ้โหทุกวันนี้เขมรนี่มันด่าประเทศไทยสารพัดสารสิ่ง นะ เออด่าประเทศไทยแบบโอ้ย นะ โอ้โหคิดได้ยังไงว่าจะไปช่วยเขมร เอ้ยคนประเภทนี้นะครับ ก็ช่างมีซะด้วยนะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ